สวัสดีครับ FC ของมหายศพาเที่ยวครับ สวัสดีพี่น้องใกล้ไกลครับ สวัสดีทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจที่เขามาให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุก love ครับ มาเป็นแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆแหละครับพี่น้องเกษตรผสมผสาน ชาวไร่ชาวนานะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ได้บรรยากาศนำกันครับพี่น้องมื้อนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้องมาร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ มีทุกสิ่งทุกอย่างน้ำชากาแฟสั่งได้เลยนะครับณอุบลนะครับเขตอำเภอพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีครับ เป็นการจัดสวนผสมผสานระหว่างวิถีบ้านๆกับยุคแบบดีแหละครับพี่น้องลงนะครับ ผสมผสาน อันนี้ก็มีนักเรียนมาศึกษาบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบาย อันนี้เราพวกเรามาจากไหนนี่
จาก4/5ค่ะ
4/5จากอัสสัมชัญ
ย่า
โอเคครับนี่นะครับไปดูวิถีชีวิตธรรมชาติ โอ้ได้บรรยากาศครับพี่น้อง ได้บรรยากาศ แล้วก็ไปดูน้ำตกนะเราดูน้ำตกเลย นี่ น้ำตกใส เป็นวิธีบ้านๆนะครับพี่น้อง เป็นวิถีบ้านๆนี่พาเด็กมาศึกษาแหล่งการเรียนรู้ นี่นั่งกินลมชมวิวได้บรรยากาศนี่ลองนั่งดู นั่งดูทุกคนนั่งได้บรรยากาศครับ ได้บรรยากาศนี่น้ำตก
พาไปหาเห็ดหน่อยค่ะ
นะครับ ไม่มีแล้วตอนนี้ช่วงฤดูนี้ไม่มีแล้ว มีก็อาจจะมีน้อย โอ้ยมองหันเนาะไปได้มีเห็ดปวกนะเฮ้ยแต่ว่าถ้ามันต้องเป็นเดือนกันยาตุลาแหละนี้พฤศจิกาแล้ว ความชื้นอาจจะไม่มี เพราะว่าเห็ดจะเกิดขึ้น เพราะว่ามีความชื้นมาเบิ่งน้ำตกเร็วนี่จากม.3 เรียนชั้นม.3 โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
<laughs> FC ไปชมบรรยากาศสวยๆแต่บรรยากาศครับเกษตรผสมผสานนี่ ทางร้านก็พยายามที่จะขยายร้านนะครับ ปลูกพืช ปลูกผัก อันนี้คงจะเป็นสวนของไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ดอกทานตะวันครับนี่เพิ่นกำลังวางแผนครับพี่น้อง โอ้ได้สวยงาม สวยงามได้บรรยากาศ สวยและได้บรรยากาศ ดูดี ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายเด้อครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจ โอ้ยปลาพุ่น ปลาเอียงละพุ่นโอ้ยปลานิ่นปลาใน เป็นการเลี้ยงแบบบ้านๆแบบผสมผสานแหละครับพี่น้อง พุ่น พุ่นโอ้ยปลา ปลาคักปลาเน่ นี่สวยงามครับ สวยงามได้บรรยากาศไปเบิ่งน้ำกันครับ น้ำเต้าน้ำเต้า นี่บักน้ำเต้า บักฟัก นี่ ต้นฟักต้นฟัก มีถั่วด้วย มีถั่วมีฟัก ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ สวัสดีครับ <laughs>
อายกล้องครับอายกล้อง
เอาคืออายกล้องเนาะอันนี้เนาะ โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ มีกังหันลมน้ำโอ้ยคักคักคัก โอ้ยจะไปไหนนี่จะไปเที่ยวน้ำตก จะไปเที่ยวน้ำตก สวัสดีครับจะไปไหนครับ
จะไปเดินดูค่ะ
เดินดูธรรมชาติอ้าวฝากกดไลค์กดเลิฟด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับบรรยากาศโอ้ยแบบดีครับพี่น้อง แบบดีแบบดี แบบดีแบบใดบรรยากาศล่ะครับพี่น้อง อ้าว ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับที่เขามาให้กำลังใจกันเด้อครับ มื้อนี้พา FC พาทุกท่านเข้ามาชมบรรยากาศ แบบสวยๆ กับวิถีบ้านๆธรรมชาติ เป็นแบบผสมผสาน สวยงามครับได้บรรยากาศ นะครับได้บรรยากาศได้ความสวยงาม นะครับได้อรรถรสนะครับ นี่โอ้ย ได้บรรยากาศครับ ทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ อันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
เราพิกัดอยู่ที่ไหนอยู่ที่ณอุบล เป็นยังไงสถานที่โลก
สวยค่ะ
สวยงามสวยงาม อ้าวนี่ FC ครับฝากกดไลค์กดเลิฟกดแชร์กด Subscribe อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ
ไม่ค่ะ หนูกดติดตามแล้ว
FC เก่ามีอยู่แล้ว FC เก่ามีอยู่แล้วนี่ แต่ว่าภัทรวดีนี่ FC ใหม่
ไม่ดูไม่ดู
โอ้โอ้โอ้
ทำไมทำอย่างนั้นเล่า
ทำไมทำอย่างนั้น เดี๋ยวฉันจะขึ้นบัญชีเลย
ไม่ได้แล้ว
โอ้ย ออกไม่บ่ได้ ออกไม่บ่ได้ ผิดผิดผิด ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ปลา ปลา สูปลา โอ้ย ผุ่นปลา ผุ่น มาเบิ่งปลาผุ่น ปลานิล ปลาใน มาดูปลา มาดูปลา
เฮ้ย เจลงไปทำอะไรนั่นน่ะ อ้าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาสเตอร์เอาไปลงไหน
ช่องอะไรครับ มาสเตอร์ช่องอะไร
มาสเตอร์กำลังถ่ายทอดสดอยู่
ช่องมหายศพาเที่ยว ช่องมหายศพาเที่ยว
โอ้ย ที่กาฟิวกดรายงานปะ กดแบบกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เลยครับ
ซับ ใครยังไม่ได้ซับ ซับเลย
ผมซับแล้วครับ
ซับหรือยัง ซับหรือยัง
ซับแล้วครับ
ซับแล้ว
นี่ครับ เขาซับกันทุกคนเลยครับนี่ ซับหมดเลยครับ
เพื่อให้รางวัลสมนาคุณครับ สมนาคุณครับ FC ของมหายศ อ้าว อ้าว ทักทาย ทักทาย ม.3/1
FC จากเมือง
3/1 ครับ FC ทั้งในและ
กดรายงานปะ
ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งในและต่างประเทศครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายครับ บ๊ายบายครับ